สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ ออกเดินทางทุกวัน นะครับ อ่ามื้อนี้เดินทางครับพาเดินทางมาหาพระอาจารย์วัดป่าด้วยพี่น้อง นะครับ เขามาสองงวดนะครับเข้าสองงวดตรงๆนะครับตั้งแต่งวด ห้าสองนะครับเก้าสอง นะครับงวดเก้าสองนี่ ในสูตรของพระอาจารย์นี่มาทั้งสามตัว นะครับมาทั้งสามเก้าสองพี่น้อง นะครับหลักงวดที่ผ่านมาเพิ่งหลุดนะครับเข้าสองงวดตรงๆนะครับหลุดหนึ่งงวด เอานะครับพามารับชมครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผู้เพิ่นรอกับมีได้อพี่น้องเด้อนะครับเข้าสองงวดตรงๆตั้งแต่ห้าสองเก้าสองแล้วก็มาหลุดงวดที่ผ่านมานะครับ ก่อนเข้าพรรษานะพี่น้องเนาะพาเดินทางครับ มาหอดมาถึงแล้วนะครับเข้าไปกราบนมัสการพระอาจารย์น้ำกัน นะครับแล้วก็มารับชมรับฟังน้ำกันพี่น้องเพื่อได้เป็นแนวทางนะครับพามักคาชอบเพื่อได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะพี่น้องเนาะ อ่า เอาไปฟังไปชมน้ำกันนะครับผม กราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
จ้าสาธุเจริญพร
ท่านผู้ชมนะครับพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับเดินทางนะครับวันนี้วันที่แปด กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับใกล้จะเข้าพรรษาใกล้จะเข้าพรรษาแล้วนะพระอาจารย์เนาะ
ใช่อีกสองสามวัน
อ่ะนะพา มารับชมครับพามาหาพระอาจารย์ มารับชมกันงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเข้าสองงวดติดด้วยพี่น้องได้ตั้งแต่ อ่าห้าสองเก้าสองตรงๆ
ใช่
นะครับเข้าสองงวดตรงๆแล้วก็มาหลุดหลุดงวดที่ผ่านมา
มาหลุด มาหลุดงวดที่ผ่านมา
เอานะครับมื้อนี้พี่น้องนะครับมาชมมาฟังน้ำกันนะครับ เอฟ ซี ผู้เพิ่นรอผู้เพิ่นถากับมีได้อพี่น้องเด้อ นะครับ ครับผม
หมานไหมงวดที่แล้ว
วันที่แล้วประมาณครับผม เอาไหมนะพี่น้องเนาะ มีงวด งวดมางวดปอท่านผู้ชม อันนี้พระอาจารย์เขียนให้เต็มชุดด้วยพี่น้องเด้อนะครับผม เน้นชุดไหนครับพระอาจารย์ ครับผม เอา เอานะครับท่านผู้ชม พระอาจารย์วัดป่าได้พี่น้องเด้อนะครับผม สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับงวดวันที่สิบหกนะพี่น้อง เป็นแนวทางท่านผู้ชม นะครับแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่นะครับถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่บ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ก่อนเบิ่งไว้ซื่อๆนี่แหละ นะครับ อ่าสูตรของพระอาจารย์ท่านผู้ชม อ่าสี่หนึ่งแปดห้าสองเก้าหก อ่า ถ้าใครชอบ ชุดสามตัวจับในนี้ได้
จับเอาเลยจับเอาเลย
อ่า งวดสามเก้าสองท่านผู้ชมนะครับมาตัวเน้นเก้าสอง นะครับมาตัวเน้นเลยแล้วก็ชุดในชุดในสูตรของพระอาจารย์ถ้าจับก็ได้สามเก้าสองได้สามตัว นะครับถ้าบ่มักชุดที่พระอาจารย์จับให้พี่น้องจับเอาในนี่นะครับมาครบสามตัว สี่หนึ่งแปด ห้าสองเก้าหก ชุดสามตัวได้พี่น้องเด้อเก้าห้าหนึ่ง สี่ห้าหก สองหกหนึ่ง
สองหก
อ่าชุดสามตัวไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง
ไอ้เนี่ยตัวเน้น
อ่า
อืมตัวเน้นอันนี้ตัวรอง
ครับ
สองตัวนี้ตัวรอง
เน้นตัวไหนบ้างครับพระอาจารย์
เน้นเก้าไอ้เน้นหกหนึ่ง
ครับ
เก้าสี่
ครับ
สองหก
อ่าเน้นสามคู่
ใช่
นะครับชุดสามตัวนะครับพระอาจารย์เน้นให้คือสองหกหนึ่งได้พี่น้องเด้อ นะครับพระอาจารย์จับให้เก้าคู่นะครับจับให้ตามสูตรของพระอาจารย์นะครับท่านผู้ชมเก้าสี่ เก้าห้า ห้าหก หกแปด หกหนึ่ง เก้าแปด ห้าหนึ่ง สองหก สองแปดอันนี้พระอาจารย์จับให้นะครับจับให้เต็ม
เต็ม
เต็มสูตร
เต็มสูตร
อ่ะ นะครับก็จะเก้าคู่ท่านผู้ชมแต่ว่า นะครับผู้ใดอยากได้หน่อยคู่หน่อยโตได้พี่น้องเด้อเพราะว่าเก้าคู่จะหลายแน่ นะครับผู้ เอฟ ซี ผู้บางคนเพิ่นก็ว่าลงมาลดนะครับให้พระอาจารย์เพิ่นเขียนให้เต็ม เต็มชุดเลย นะครับเพิ่นว่าจะเรียกเอาโตมัก นะครับแต่ว่า เอฟ ซี ผู้เพิ่นอยากได้หน่อยคู่หน่อยโตก็มีเพิ่นว่าเก้าคู่หลายนะครับเอาตัวที่พระอาจารย์เน้นให้ได้พี่น้องเด้ออย่าฝ่าว่านะครับถ้าว่าหลายเท่ากับตัวที่พระอาจารย์เน้นให้
ใช่
เก้าสี่ หกหนึ่ง สองหกตัวเน้น
ตัวเน้น
อ่ะ
ตัวเน้นที่นี่
นะครับ ตัวเน้น
อืมอันนี้ตัวรอง
ถ้า ถ้าหาลอตเตอรี่ตัวไหนพระอาจารย์เน้น
นี่ฉัน หาตัวนี้
หกหนึ่ง
ใช่
เน้นหกหนึ่งนี่เลย
ใช่
โอ
คืออย่างนี้เนี่ย
้
ฉันฝัน
อ่ะ
ก่อนที่จะไปประชุมเนี่ยฉันฝัน
ครับ
ฉันฝันว่าฉันถูกลอตเตอรี่น่ะ สิบใบ
โอ้
สิบใบแล้วตอนนี้ ลอตเตอรี่อ่ะ มันเก้าหนึ่ง
ครับ
มันเก้าหนึ่งแล้วตอนนี้ไปเอาลอตเตอรี่
อืม อืม
โยมเขาให้โยมเขาน่ะเอาลอตเตอรี่ให้แค่เก้าใบ
ครับ
แต่ฉันน่ะถูกสิบใบ
ครับ
เพราะว่าถ้าใครชอบเก้าหนึ่งก็จับเอา
อ่า ครับ
แต่ฉันน่ะชอบหกหนึ่ง
อ๋อบอกว่าเก้าหนึ่งงวดที่แล้วออกแล้ว
ใช่
<laughs> มาฝันทีหลัง
มาวันที่หลัง
อ่าโอ้ถ้าฝันงวดที่แล้วเนี่ยเนาะพระอาจารย์เนาะ
ใช่
<laughs> ฝันว่าถูกลอตเตอรี่สิบใบ
สิบใบแต่โยม
เก้าหนึ่ง
แต่โยมน่ะ
โยมมาให้เก้าใบ
เอามาให้ฉันแค่เก้าใบ
โอ้จะไม่เป็นเก้าหนึ่งศูนย์นะพระอาจารย์
มันก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่า อ่านะครับ
ฉันเลยว่าเก้าหนึ่งมันออกออกแล้วฉันก็เลยกลับหัว
อ่า แต่ถ้าใครชอบเก้าหนึ่งก็เอาไว้ได้ด้วยพี่น้องเด้อ
จับเอา
เพราะว่าอยู่ในชุดตารางก็ยังอยู่ในชุดเก้าห้าหนึ่งของพระอาจารย์อยู่
ใช่
อ่านะครับแต่ชุดสามตัวพระอาจารย์เน้นสองหกหนึ่ง
สองหกหนึ่ง
อ่านะครับ
พอดีไปประชุมก็เลยได้ลอตเตอรี่มาสองใบหกหนึ่ง
อ่า อ่าหกหนึ่ง ได้ตัวที่ชอบด้วย
ใช่ได้ตัวที่ชอบ
พระอาจารย์เพิ่นเน้นพี่น้องนะครับ
ได้มาสองใบ
อ๋ออาจารย์ก็ได้หนึ่งหกหกหนึ่งอ๋อพี่น้อง
อ่า
หนึ่งหกหกหนึ่งพี่น้อง ครับ นะครับพระอาจารย์เน้นหกหนึ่งหนึ่งหกแต่ว่ากลับตัวไว้น้ำได้พี่น้องเด้อผู้ใดมักตรงๆกับตรงๆนะครับพระอาจารย์ก็เน้นนี่ละเก้าสี่หกหนึ่งสองหกแต่ถ้าผู้ใดมักบ่มักตัวที่พระอาจารย์เน้นกับเก้าห้าห้าหกหกแปดเก้าแปดห้าหนึ่งสองแปด
ใช่
นะครับในในนี่พี่น้องเก้าคู่
ในชุดนี้แหละจับเอา
พระอาจารย์ อ่านี่ครับให้เต็มสูตรนะครับ เอฟ ซี ก็ว่าหลายคูยูพี่น้องนะครับแต่พระอาจารย์เพิ่นก็ลงให้เต็มชุดนะครับผู้เพิ่นว่าลงมาเลยนะครับ เอฟ ซี ผู้บางคนเพิ่นว่าให้ลงมาโหลดนะครับเพิ่นว่าจะเลือกเอาจะได้เห็นเต็มชุดมีตัวใดแน่เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ผู้ใดมักหน่อยคู่ในโตกับชุดที่พระอาจารย์เน้นหรือถ้าไม่ชอบตามที่พระอาจารย์จับคู่ให้จับเอาในสูตรพี่น้อง สี่หนึ่งแปด ห้าสองเก้าหก นะครับถ้าใครไม่ชอบในนี้
อืมหรือว่าสองแปดห้าก็ได้
แอร์ แต่ว่าพระอาจารย์ฝันเนี่ยว่าถูก ถูกลอตเตอรี่
ถูกลอตเตอรี่สิบใบ
สิบใบแอร์
อืมแต่ว่าโยมน่ะให้แค่เก้าใบ
นะครับ เอามาให้แค่เก้าใบ
แค่เก้าใบเก้าเป็นเป็นเก้าหนึ่ง
แอร์ แอร์
จำได้แค่เก้าหนึ่งตัวเดียว
อ่าฝันว่าถูกเก้าหนึ่ง
ใช่
อ่ะพี่น้องบ่แน่ห้าผู้ใดมักเก้าหนึ่งเพราะว่ายังอยู่ในชุดเก้าห้าหนึ่ง พระอาจารย์ว่าเก้าหนึ่งจับเอา
อืม
อ่าไม่แน่นะครับอาจจะเป็นเก้าหนึ่งศูนย์หรือ
ใช่
หนึ่งศูนย์เก้า
แต่แต่ฉันถามว่าโยมผู้หญิงโยมผู้หญิงจะฉันตีเป็นสี่
สี่
แต่ลอตเตอรี่น่ะเก้า
อ่า อ่าอ๋อ
แต่ก็เลยนี่อ่า
อ๋อค่ะ
ก็เลยเน้นใส่สี่เก้าอ่าพระอาจารย์
อ่าเก้าสี่
อ่าได้ลอตเตอรี่ อ่า โยม โยมพระเทนโยมผู้หญิงอ่าน้ำซีลอตเตอรี่ได้เก้าใบ
อืม อืม
ก็ได้เน้นเก้าซีเอ้าพระอาจารย์เน้นเก้าซีหกหนึ่งสองสองหกพี่น้องหาลอตเตอรี่ไว้
ใช่
อ่ะนะครับเป็นแนวทางที่พี่น้องได้แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับผม เอานะครับผม กราบขอบคุณขอบคุณพระอาจารย์ครับ
สาธุสาธุสาธุโยมเอ้ยสาธุ
สาธุนะครับขอบคุณ
สาธุค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะพี่น้อง ใกล้จะเข้าพรรษาแล้วนะครับผมอ่านะขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านให้โชคให้มาด้วยพี่น้องเด้อนะพอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ